คุณเคยอยากไปเที่ยวเพราะว่าดูซีรีส์หรือว่าหนังเรื่องหนึ่งไหมครับ ดูเหมือนว่า The White Lotus Season 3 นี้กำลังทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับประเทศไทยของเราครับ
มาคุยกันเรื่องนี้กับจอน
เกาะสมุยกำลังกลายเป็นจุดหมายที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกจับตามองนะครับ มีการค้นหาและก็จองที่พักพุ่งสูงขึ้นทำให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นหลายร้อยล้านดอลลาร์เลยแหละครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมาพร้อมกับปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ วันนี้เราก็เลยจะมาวิเคราะห์ The White Lotus Effect ที่มีผลต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยกันครับ The White Lotus Season 3 เลือกถ่ายทำที่เกาะสมุย พังงา แล้วก็กรุงเทพนะครับ การค้นหาคำคำนี้เพิ่มขึ้นถึง 115% ในสิงคโปร์นะครับ แล้วก็เพิ่มมากขึ้นในอเมริกาถึง 95%และในออสเตรเลียก็มีการเพิ่มมากขึ้นถึง 70%เลยครับ โรงแรม Four Seasons Resort สมุย ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายทำ มีการค้นหาพุ่งสูงขึ้นถึง 370%ในตลาดฮ่องกงเลยครับ ลองถามตัวเองดูว่าถ้าคุณดูซีรีส์ที่มีฉากวิวทะเลสวยๆ มีอาหารไทยอร่อยๆ คุณจะอยากไปไหมครับ สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกคำตอบคือใช่แน่นอนครับ เรื่องนี้ทำให้เงินมันสะพัดขนาดไหนจากข้อมูลของสนามบินสมุยในปี 2566 มีนักท่องเที่ยว 2.2 ล้านคน ถ้าเกิดว่ามี The White Lotus Effect เกิดขึ้นจริงๆ มันก็จะทำให้เกิดจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นถึง 20-30%เลยนะครับ ทำให้รายได้ที่เพิ่มขึ้นอาจจะอยู่ที่ประมาณ 220 ถึง 440 ล้านดอลลาร์เลยครับ แล้วมันก็ทำให้เกิดตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นผลกระทบของนักท่องเที่ยวในปี 2566 อยู่ที่ 2.2 ล้านคน ถ้าเพิ่มขึ้น 20%มันก็จะบวกขึ้นอีก 0.44 ล้านคน และถ้าเพิ่มขึ้น 30%มันก็จะบวกเพิ่มขึ้นอีก 0.66 ล้านคน ทำให้เกิดการใช้จ่ายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 100-200 ดอลลาร์นะครับ และจะทำให้รายได้เติบโตถึง 20%โดยรวมแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 220-440 ล้านดอลลาร์ครับ และถ้าเกิดมันเพิ่มแตะไปถึง 30%รายได้จะอยู่ที่ 330-660 ล้านดอลลาร์เลยครับ จะเกิดการจองโรงแรมระดับสูงเพิ่มขึ้นถึง 312%และราคาห้องพักเฉลี่ยจะเพิ่มขึ้น 28%เลยนะครับ มีนักท่องเที่ยวจากเยอรมนี อังกฤษ แล้วก็ฝรั่งเศส เป็นกลุ่มหลักที่เริ่มจองเที่ยวบินแล้วก็ที่พักเพิ่มขึ้นแหละครับ นักท่องเที่ยวถ้าเพิ่มเยอะขึ้น ปัญหาก็จะมากขึ้นแน่นอนครับ อย่างเช่น น้ำขาดแคลนนะครับ เกาะสมุยต้องเผชิญปัญหาน้ำจืดไม่เพียงพออยู่แล้วครับ การเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวอาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลงนะครับ ข้อ 2 ก็คือขยะที่เพิ่มขึ้นครับในปี 2566 ขยะบนเกาะสมุยเพิ่มขึ้นถึง 40 ตันต่อวันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 30%มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ข้อ 3 ธรรมชาติที่ถูกทำลายครับ รีสอร์ทหรูและสิ่งปลูกสร้างใหม่อาจจะส่งผลกระทบต่อแนวปะการังและระบบนิเวศท้องถิ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ทุกอย่างเติบโตแบบไร้การควบคุมอาจจะทำให้เกาะสมุยจากสวรรค์แห่งการพักผ่อนอาจจะกลายเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมในเวลาไม่นานนะครับ The White Lotus ซีซั่น 3 นำเสนอเกาะสมุยในมุมที่หรูหรา แต่ว่าในเรื่องของวิถีชีวิตของชาวบ้านล่ะครับ ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาใช้จ่ายในรีสอร์ทหรู แต่ว่าไม่ได้กระจายรายได้ไปยังธุรกิจท้องถิ่น มันอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของชุมชนนะครับ อย่างเช่นอาจจะทำให้ราคาที่ดินสูงขึ้นจนคนท้องถิ่นอยู่ไม่ได้ และเรื่องของวัฒนธรรมไทยที่ถูกนำเสนอแบบ exotic แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตที่แท้จริง ถ้าเกิดว่าเราลองถามตัวเองดูนะครับว่าเราอยากให้สมุยเป็นที่ที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแบบหรูหรา หรือว่ายังอยากให้เกาะสมุยเป็นเกาะที่มีเสน่ห์ของท้องถิ่นอยู่หรือเปล่า ในซีซั่นที่ 1 The White Lotus ได้มีการถ่ายทำที่ฮาวายนะครับทำให้นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง 20%และในซีซั่นที่ 2 มีการถ่ายทำที่ซิซิลีของอิตาลีทำให้โรงแรมในสถานที่ถ่ายทำถูกจองเต็มตลอดทั้งปีเลยล่ะครับ และในซีซั่นที่ 3 ที่ถ่ายทำที่ประเทศไทยเรานี้ เราจะเห็นผลกระทบเดียวกันหรือเปล่า ต้องลองจับตาดูกันครับ ฮาวายและซิซิลีเป็นจุดหมายปลายทางที่รองรับนักท่องเที่ยวมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเกาะสมุยมีทรัพยากรที่จำกัด เราเลยต้องมีการบริหารจัดการให้ดีครับ ข้อแรกครับต้องมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก่อนนะครับ อย่างเช่นการสร้างระบบจัดการน้ำจืด แล้วก็มีการขยายระบบขนส่งและสนามบินครับ ข้อ 2 ควรจะมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับ โดยมีการควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยว แล้วก็ต้องสนับสนุนธุรกิจท้องถิ่นด้วยครับ ข้อ 3 ต้องมีการปรับกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ อย่างเช่นการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยให้มากขึ้น ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สนใจวิถีชีวิตท้องถิ่นไม่ใช่แค่รีสอร์ทหรูครับ เรื่องนี้มันก็เหมือนเหรียญ2ด้านนะครับ โดยด้านดีมันก็จะช่วยการกระตุ้นการท่องเที่ยวครับ สร้างรายได้ที่มหาศาลทำให้ประเทศไทยเป็นที่สนใจในระดับโลกนะครับ ส่วนในด้านลบมันก็อาจจะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกใช้อย่างเกินขีดจำกัดครับ รายได้อาจจะกระจุกตัวที่โรงแรมหรู แล้วก็อาจจะทำให้เกาะสมุยสูญเสียเสน่ห์ของตัวเองไปครับ แล้วคุณล่ะครับคิดว่าการท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นเป็นเรื่องดีหรือเปล่า ลองคอมเมนต์บอกเราด้านล่างนี้นะครับ อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆที่อยากไปเที่ยวเกาะสมุยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับ Thailand Fever นี้ครับ การท่องเที่ยวคือโอกาสนะครับ ถ้าเราบริหารมันอย่างชาญฉลาด วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
มาคุยกันเรื่องนี้กับจอน